ผมจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดูนะครับ นี่ body ที่ผมบอกว่ามันแตก ที่มันฉีกขาดนะครับ มันจะนี่ตรงนี้ นี่เห็นไหมฮะ นี่นิดนึง นี่ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังที่ผมบอกมันขาด มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มันจะหลุดได้ ผมเพิ่งตัดน็อตมันออก เนี่ยน็อตมันอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ ก็ต้องไปหาแหวนรองหน่อยฮะ นอกนั้นสภาพก็ ชี้นี่ด้านหน้า มีรอยชนนิดหน่อย ตามสภาพครับ นี่ด้านข้าง นี่อันนี้น้ำมันที่ผมบอกผมเปลี่ยนมาใหม่ นี่เรามาใช้น้ำมันแบบนี้แล้ว อันนี้ล้อ ผมก็ให้ไปหมดนะฮะ อันนี้ในกล่อง พวกสติ๊กเกอร์ คู่มือแผ่นซีดี อันนี้ถอดนะครับ อันนี้ฝากล่อง อันนี้เครื่องมือที่มันให้ไปก็จะมี นี่ทั้งหมดนี้ครับ แล้วก็มีตัวสตาร์ท อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ภายในรถ ให้ดู ไอ้ตัวนี้จะขาดไปมุมนึงฮะ นี่ อันนี้ก็รถ อันนี้เครื่อง ด้านหน้า ด้านหลัง อันนี้ให้ท่านดู อันนี้ท่อ อันนี้ล้อ ใต้ท้องรถ ซึบซึบซึบ ซึบ ซึบซึบซึบ อุ้ย อันฝั่งนี้ นี่ ดูฝั่งนี้ใต้ท้องรถ ผมก็ถ่ายไม่ค่อยเป็น ลงใช้งาน เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูใหม่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บจิ้มสตาร์ทรถใหม่ โอ้ น้ำมันเปื้อนเต็มห้อง ซึบซึบซึบ